วันนี้ก็ยังคงอยู่กับการละลายแชมพูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นหม้อที่ทำเมื่อวานนะ อันนี้รอแค่ใส่น้ำหอมอย่างเดียวนะคะสำหรับหม้อนี้เพิ่งได้เติมน้ำสมุนไพรเมื่อเช้า คาดว่าวันนี้น่าจะได้ใส่น้ำหอมเพราะว่ามาล้างตั้งแต่เช้าใส่น้ำสมุนไพรตั้งแต่เช้า ตอนนี้ลี่ก็ปล่อยให้หัวสบู่เนี่ยค่อยๆละลายไปเองนะ เราก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาละลายเองนะคะ เราจะได้มีเวลาไปทำงานอื่นๆ หัวสบู่ที่ทำเนี่ยลี่ก็จะเก็บไว้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวสบู่ ถ้ามีเวลาเนี่ยลี่ก็จะปั่นเก็บไว้แบบนี้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เหมือนสบู่ก้อนเลย เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เติมน้ำเติมอะไรลงไปนะคะ เนี่ยหัวสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะ ซึ่งสูตรนี้ลี่ทำไว้สำหรับทำแชมพูโดยเฉพาะ หรือจะทำเป็นสบู่เหลวอาบน้ำก็ได้นะคะ เราจะเก็บไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ กันไม่ให้อากาศมันเข้า อยู่ได้นานค่ะ อยู่ได้เป็นปี วันไหนแชมพูหมดลี่ก็แค่ต้มสมุนไพรอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเรามีหัวสบู่เตรียมไว้แล้ว หัวสบู่ลี่จะไม่ได้สต็อกไว้เยอะนะคะ ส่วนมากจะสต็อกไว้สำหรับตัวเองไว้ทำอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าอย่างลูกค้าเนี่ยต้องการอยากจะได้ ถ้าสมมติว่าสั่งวันนี้แต่เช้าลี่ก็จะขึ้นงานให้แต่เช้าเลยค่ะ เนี่ยก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยค่อยๆละลายตัวไปเองนะคะ เวลาที่เหลือเราก็ไปทำงานอื่นๆ ถ้าหัวสบู่เป็นก้อนใหญ่เราก็ตัดให้มันเป็นก้อนเล็กจะได้ละลายได้เร็วขึ้น สำหรับหม้อนี้ก็รอแค่ใส่น้ำหอมอย่างเดียวนะคะ เนี่ยนี่ก็จะปิดไฟเลยค่ะ อันนี้แค่อุ่นอุ่นให้มันร้อน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกว่าจะได้ใส่น้ำสมุนไพรมันก็ช่วงบ่าย มันก็จะเหลือหัวสบู่นิดหน่อยที่ละลายไม่หมดนี่ก็มาเปิดไฟอุ่นต่อตอนเช้า เนี่ยก็ละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะรอให้อุณหภูมิมันลดลงก่อนจึงจะใส่น้ำหอมนะคะ